คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Plus size I love you
บทที่ 4 นรานิน เสียงพูดคุยดังไปทั่วบริเวณห้างสรรพสินค้าย่านใจกลางเมือง ร้านค้ามากมายเรียงรายจนตาลายไปหมด เสื้อผ้าหลากหลายสไตล์น่าสนใจจนเลือกไม่ถูก เป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับคุณหนูไฮโซที่เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก แพลตตินัม หญิงสาวร่างใหญ่ในชุดเดรสสั้นทรงเอ เข้ากับรูปร่างอวบอ้วนของเธอได้เป็นอย่างดี ใส่คู่มากับรองเท้าส้นสูงราคาหลักหมื่น กวาดตามองสองข้างทางที่เจ้าตัวเดินผ่าน คุณหนูนินเดินเคียงคู่อยู่กับเพื่อนสนิทอย่างเจดที่มีตำแหน่งเป็นเพื่อนสนิท และยังเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวของเธอด้วย ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กและเรียนจบจากที่เดียวกัน เจดชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง ใบหน้าหล่อเท่รับกับทรงผม undercut สีควันบุหรี่ ดวงตาคู่เรียวคล้ายเหยี่ยว มองสอดส่องรูปแบบเสื้อผ้าตามร้านค้าที่เดินผ่าน จดจำดีไซน์ที่น่าสนใจ เอาไว้ต่อยอดในการออกแบบเสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่ ของแบรนด์เสื้อผ้าที่เขาเป็นเจ้าของ นอกจากแบรนด์เสื้อผ้าแล้ว ชายหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ยังเป็นเจ้าของร้านตัดผมที่มีชื่อ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคม ร้านของเขาเปิดอยู่ในห้างดังหรูหราระดับ high class มีหุ้นส่วนร้านเป็นเพื่อนสนิทก็คือ คุณหนูนินคนสวยนี่แหละ บ่ายวันนี้เจดโดนคุณหนูเพื่อนรักลากตัวออกมาจากร้านทำผม เจ้าตัวบอกว่านัดกับเพื่อนคนหนึ่งเอาไว้ อยากให้เขาช่วยแปลงโฉมให้กับเธอคนนั้น เริ่มแรก เจดก็คิดว่าเพื่อนคุณหนูจะพาไปเดินซื้อเสื้อผ้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นห้างค้าส่งย่านประตูน้ำแทน ชายหนุ่มยอมรับว่าแปลกใจมาก แปลกใจที่คุณหนูนินพามาที่แบบนี้ ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่ดีนะ แต่เธอคนนี้ใช้แต่ของแบรนด์เนม เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างไม่ต้องถามถึงราคา ขอแค่เป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับคุณหนูคนสวยไม่เกี่ยง แต่ดูสิ วันนี้ไม่รู้ไปกินอะไรมา ถึงได้เปลี่ยนรสนิยมไวยิ่งกว่ารถไฟฟ้าที่กำลังสร้างอยู่ เจดว่าชุดนั้นสวยไหมอ่ะ คนโดยเรียกชื่อ หันไปมองตามนิ้วชี้เป้าของเพื่อนสนิท มองเสื้อลูกไม้สีน้ำเงินเข้ม เปิดไหล่แขนทรงตุ๊กตา มองแล้วก็น่ารักเหมาะกับคนถามเขาอยู่นั่นแหละ อยากใส่หรือไง เปล่าแค่มองให้คุณกิ่งอ่ะ ใครวะ คุณกิ่ง ชื่อนี้เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก เจดขมวดคิ้วหนาเข้าหากัน เพื่อพยายามคิดดูว่าเขามีเพื่อนชื่อกิ่งด้วยหรือเปล่า เพราะเพื่อนของเราสองคนคือกลุ่มเดียวกัน รวมถึงเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่เด็กจนโตด้วย ไม่คุ้นชื่อเลยอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อ คุณหนูคนสวยยกแขนควงเพื่อนสนิทตามความเคยชิน เธอเอียงหน้ามองเขาด้วยท่าทางน่ารัก เพื่อนใหม่ไง ที่อยากให้เจดมาช่วยแปลงโฉมไง คนฟังพยักหน้ารับ แล้วก็หันไปมองที่เสื้อตัวเดิมอีกที เขาว่าดีไซน์มันก็น่ารักมาก ถ้านินจะใส่นะก็เข้าอยู่ แต่อีกคนที่เพื่อนสนิทกล่าวถึงเขาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน เลยยังไม่สามารถตอบอะไรได้ ถ้านินใส่อะเจดว่าเข้านะ แต่เพื่อนนินอันนี้ก็ต้องเจอตัวจริงก่อนอะนั่นสิ ใกล้ถึงแล้วละเมื่อกี้บอกว่าลงเรือแล้ว อืมฮึแล้วไปเจอกันที่ไหนมาเนี่ย ในกลุ่มพี่บ๊อบบี้น่ะ เพื่อนสาวตัวกลมตอบกับน้ำเสียงนุ่ม ดวงตาคู่สวยที่แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางราคาแพง มองตรงไปที่เสื้อผ้าตัวอื่นๆตามมา เมื่อทั้งสองคนเริ่มเดินต่อ มีเพื่อนอีก3คนนะ น่ารักทุกคนเลย อวบอวบอึมอึมสเปคเจดอะ เฮ้ย ดีแล้วล่ะ จะได้ไม่เหงา มีแค่เจดก็ไม่เหงาแล้ว แต่มีเพื่อนสนิทเพิ่มก็ดีใช่ไหม เจดยิ้มให้กับคนข้างกาย รู้แหละว่าที่เพื่อนพูดแบบนั้นเพราะกลัวเขาจะน้อยใจ แต่ใจจริงแล้วเจดก็ยินดีนะที่นินจะมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น เพราะในบางครั้งเขาก็ไม่ได้ว่างมากพอที่จะมีเวลาให้เธอ เพื่อนอยากมาที่นี่เหรอ จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ที่นี่ แต่เป็นฝั่งตรงข้ามโน่น เฮ้อ ชายหนุ่มคิดตามคำบอกของเพื่อน ห้างฝั่งตรงข้ามเขาก็ยังไม่เคยไปเดินเลย นึกไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันจะมีห้างด้วยเหรอ ห้างอะไรล่ะนั่น กรุงทองไง ไม่ใช่ชื่อร้านทองเหรอนั่น ไม่ใช่ <laughs> เพื่อนสาวคนน่ารักหัวเราะคิกคัก ไม่รู้ว่าอารมณ์ดีอะไรกันนะ สงสัยเรื่องแฟนในแบบไปได้ดี วันนี้เธอถึงได้ดูสดใสแบบนี้ คุณกิ่งบอกว่าห้างขายเสื้อผ้าคนอ้วนน่ะ จริงเหรอ ไม่รู้สิ อยากเห็นเหมือนกัน อ่ะ นี่ไง โทรมาแล้ว โทรมาแล้ว มีคนโทรมา เสียงเรียกเข้าจากเครื่องมือสื่อสารในกระเป๋าแบรนด์เนมใบหรู มาพร้อมกับแรงสั่นเตือนให้เจ้าของเครื่องได้รู้ตัวว่ามีคนติดต่อมาแล้ว คุณหนูนินเลยเรียบล้วงมือหยิบมือถือออกมาดู ถึงแล้วล่ะคะคุณกิ่ง กิ่งรออยู่บนสะพานลอยแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนินเดินไปหาแป๊บเดียว ได้ค่ะ เจอกันนะคะ แฟบ กิ่งดาวตอบรับเสร็จก็กดวาง หญิงสาวผู้เพิ่งมาถึงยืนมองถนนด้านล่างที่มีรถยนต์แน่นขนาด กว่าเธอจะมาถึงนี่ได้ก็ลำบากใช่เล่น ต่อรถลงเรือแล้วก็เดินลากร่างอ้วนๆมาปีนบันไดสะพานลอยอีก เหนื่อยใช่ย่อยเลย เหตุผลที่วันนี้เธอกับคุณหนูนินได้เจอกัน ก็เพราะเมื่อ2 วันก่อน พวกเธอคุยกันเรื่องเสื้อผ้าในไลน์กลุ่ม ที่มีน้องแอม พี่บ๊อบบี้ พี่นุ่มอยู่ด้วย น้องแอมเป็นคนตั้งประเด็นถามถึงการแต่งตัวของคุณหนูนิน เพราะเธอแต่งตัวดูดีเข้ากับรูปร่างคนอ้วนอย่างพวกเรามาก ตอนนั้นกิ่งดาวแค่นั่งอ่านข้อความของทั้งสองคนที่คุยกันเพื่อเก็บความรู้ มีพี่บ๊อบบี้ที่คุยเสริมๆอยู่บ้าง ในห้องแชทตอนนั้นก็มีหลายรูปที่คุณหนูนินส่งมาให้ดู รวมถึงเคล็ดลับเล็กๆในการเลือกเสื้อผ้าสำหรับสาวไซส์ใหญ่ กิ่งดาวจดจำและคิดว่าจะลองทำตามดู แต่หลังจากคุยกันเสร็จ กิ่งดาวก็ไม่รู้ว่าตัวเองนึกเพี้ยนอะไรอยู่ ถึงได้พิมพ์ข้อความไปว่า กิ่งดาว อยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองบ้างจังเลยอ่ะ และข้อความของเธอก็คือประเด็นใหม่ในช่องแชท คุณหนูนินคนน่ารักตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว นรานิน เอส นินก็อยากแปลงโฉมให้คุณกิ่งเหมือนกันนะคะ เราไปเลือกซื้อเสื้อผ้าด้วยกันไหมอัมภัย อยากไปด้วยอ่ะ ไปถึงไหนกันอ่ะ กิ่งดาว ไม่ลำบากเหรอคะคุณนิน เกรงใจจังเลยอัมภัย พี่นินไม่ลำบากหรอกใช่ไหมคะ พี่กิ่งอะแหละ จะกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าอ่ะ กิ่งดาว กล้าสินรานินเอส ไม่ลำบากเลยค่ะ นินคนว่างงาน บ๊อบบี้ ไปเลยพี่สนับสนุนอีกแรง กิ่งดาว ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณนินด้วยนะคะอัมภัย หนูไปด้วย สุดท้ายพวกเธอก็นัดกันในวันเสาร์บ่าย ซึ่งก็คือวันนี้ เจ้าแอมที่บอกว่าจะมาด้วยก็ติดธุระมาไม่ได้เสียอย่างนั้น ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเหลือเธอกับคุณนินสองคน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้เพื่อนใหม่ลำบากใจหรือเปล่า เธอคุยไม่ค่อยเก่งด้วยสิ กังวลใจมาก นิสัยนี้แก้ไม่หายจริงๆ คนขี้กังวลยืนพิงหลังกับราวสะพานลอย ก้มหน้ามองปลายเท้าตัวเอง ไม่กล้าสบตาคนที่เดินผ่านไปผ่านมา กลัวจะเจอสายตาดูถูกรูปลักษณะของเธอ เพราะว่าทั้งชีวิตเจอแต่คนทำแบบนั้นใส่กันตลอด กิ่งดาวเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยสักนิด เวลาเดินก็ก้มหน้าก้มตามองแต่พื้น บุคลิกของเธอก็เลยยิ่งทำให้คนมองว่าแปลก แต่จะทำอย่างไรในเมื่อสังคมที่อยู่มันน่ากลัวเกินไป คุณกิ่ง นินมาแล้วค่ะ คุณนิน กิ่งดาวเงยหน้าไปมองตามเสียงเพื่อที่นัดกันเอาไว้ อีกคนเดินด้วยท่าทางมั่นใจตรงเข้ามาหากัน คนไม่มั่นใจที่ยืนห่อไหล่ส่งยิ้มบางๆไปให้ ก่อนเอ่ยคำทักทายตามมารยาทที่ควรทำ สวัสดีค่ะ ไหวไหมคะ ร้อนแย่เลย สบายมากค่ะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลย กิ่งขอโทษนะคะที่พามาที่แบบนี้ เพราะรู้ดีว่าคุณหนูตรงหน้าแตกต่างจากตัวเองมาก เริ่มแรกคุณนินชวนเธอไปเดินซื้อของที่เซ็นทรัลเวิลด์ แต่กิ่งดาวก็บอกกับอีกคนไปว่า เธอคงไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าแพงๆขนาดนั้น ถ้าไม่ไหวก็กลับเลยก็ได้นะคะ อะไรกันเพิ่งมาถึงก็จะกลับแล้วเหรอ อะไรนะคะ คนไม่มั่นใจในตัวเองเหลือบสายตาไปมองคนพูด ผู้ชายตัวสูงหน้าตาดีจ้องเธอด้วยแววตาดุ ชายหนุ่มตรงหน้าที่ยืนกอดอกหรี่ตามองสรดเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำเอาคนไม่มั่นใจยิ่งไม่มั่นใจเข้าไปอีก นี่เจดค่ะ คนนี้ชื่อเจดเพื่อนนินเอง อ๋อค่ะ กิ่งดาวพยักหน้ารับคำแนะนำของคุณหนูนิน เหลือบสายตาไปมองชายหนุ่มเล็กน้อย แล้วก็ก้มหน้ามองปลายเท้าตัวเองด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจกว่าเดิม สวัสดีค่ะคุณเจด เธอคิดว่าเขาน่าจะรังเกียจและดูถูกเธอเหมือนคนอื่นแน่ๆ แค่ดูจากสายตาที่มองเธอก่อนหน้าก็พอจะรู้แล้ว เดี๋ยวคงโดนพูดไม่ดีใส่อีก ไม่ชินเลยจริงๆ สวัสดีคุณกิ่ง ว่าแต่พื้นมีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ ผมถามว่าพื้นน่ะ หน้ามองก่อนหน้าหล่อๆของผมอีกเหรอ ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยเจ็บอ่ะ ผู้ชายตัวสูงตรงหน้าเธอทำหน้ามุ่ยแล้วก็เดินเข้ามาใกล้ใช้ไหล่กระแทกกันเบาๆ คุณว่าพื้นสะพานหล่อกับผมทำเสียความมั่นใจเลยนะ รับผิดชอบกันเลย เอ้ย เจไปแกล้งคุณกิ่งทำไมอ่ะ เปล่านะนี่พูดเรื่องจริง เราเฟลเลยอนิน กิ่งดาวมาอีกคนด้วยความไม่เข้าใจ เธอแค่ตกใจจนลนเลยพูดผิดพูดถูก คุณเขาก็ไม่น่าจะมาเข้าใจผิดเป็นจริงเป็นจังไปเลยนี่ คุณกิ่งต้องเลี้ยงข้าวผมด้วยนะ ปลอบใจอ่ะ เลี้ยงข้าวเหรอคะ เออ เลี้ยงข้าว อยากกินข้าวขาหมูแถวบ้านนินอ่ะ ฮะ คุณหนูนินยืนมองเพื่อนตัวเองแกล้งเพื่อนใหม่ แล้วถามออกมาด้วยความสงสัย ทำไมต้องร้านนั้นน่ะ ที่อื่นก็มี ก็อยากไปอ่ะ ไปได้ไหมครับคุณ กิ่งเหรอคะ กิ่งดาวที่กำลังยืนงงในดงคนรวย เลิกคิ้วถามด้วยความไม่แน่ใจ คุณนั่นแหละครับ ตกลงนะ ไปเถอะไปซื้อเสื้อผ้ากันปะ เฮ้ย สุดท้ายเธอก็โดนเพื่อนใหม่ที่เพิ่งรู้จักไม่ถึง10 นาที ลากเดินไปตามทางสะพานลอย ที่เชื่อมระหว่างห้างใหญ่ทั้งสองห้าง โดยมีคุณหนูนิน เพื่อนที่กิ่งดาวนั้นมาเจอเดินหัวเราะคิกคักตามหลัง กิ่งดาวสงสัยว่าเธอคงโดนชายหนุ่มแกล้งอยู่แน่เลย เขาถึงได้ทำอะไรให้เธออายคนอื่นแบบนี้ ดูสิ คนมองเต็มไปหมด น่าอายชะมัด เดินหลังตรงๆหน่อยสิคุณ เดินกับผมน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ แต่จริงๆก็ใช่ เพราะว่าคุณเจนหน้าตาดีมาก จนสาวๆทุกคนเหลียวมอง แล้วพอมองถัดจากเขามาที่เธอ บางคนก็ถึงกับแบบปาก กิ่งดาวไม่อยากเห็นสายตาแบบนั้นของคนอื่น เธอเลยเลือกที่จะเดินก้มหน้าก้มตาจนโดนชายหนุ่มดุนี่แหละ คุณนี่นะ คะ ไม่มีอะไร เจดอยากบอกกิ่งดาวให้มั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ แต่เขาคิดว่ายังไม่ถึงเวลาพูด เพิ่งเจอกันไม่กี่นาที จะไปบอกไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากก็ไม่ใช่เรื่อง แต่อย่างหนึ่งที่เขารู้ก็คือ ผมจะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนละคนเลย ใช่แล้ว เขาจะแปลงโฉมเธอให้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองให้ได้ Mission นี้เจดรับคำท้า ก็นะ ชายหนุ่มร่างสูงโปร่งคนนี้ชอบความท้าทายสุดๆอยู่แล้ว คุณกิ่งชอบแต่งตัวสไตล์ไหนคะ หลังจากที่เดินวนอยู่ชั้น3ของห้างได้ประมาณ2รอบ คุณหนูคนสวยก็เริ่มถามถึงสิ่งที่กิ่งดาวชอบ เธอเห็นอีกคนมองแต่พวกเสื้อยืดกระโปรงพลิสบานใหญ่ เหมือนตัวที่เจ้าตัวใส่อยู่ตอนนี้นี่แหละ นินก็ออกความเห็นในเรื่องกระโปรงนิดหน่อยนะคะ มันไม่โอเคเลยค่ะ กิ่งดาวใช้สองมือจับที่กระโปรงทันทีที่คุณหนูนินพูดจบ เธอก้มมองแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองเพื่อนใหม่ทั้งสองคนซ้ำไปซ้ำมา จนโดนชายหนุ่มเอ่ยแซว อ้ามองจนกระโปรงบานขึ้นแล้วนั่นน่ะ เจด เราแค่หยอกเอง พอโดนเพื่อนสนิทหันมาทำตาดุ เจดคนขี้เล่นเลยต้องปรับโหมดเป็นจริงจัง ผมเห็นด้วยกับคุณนินนะ คุณกิ่งไม่ใช่คนตัวสูงแล้วก็ ขอพูดตรงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะ แค่กำลังจะบอกความเหมาะสมที่ควรจะเป็นน่ะ เขารีบออกตัว เพราะกลัวคนฟังจะคิดมาก เจดเขาเป็นสไตลิสต์ค่ะ นินตั้งใจจะให้มาช่วยกัน อ๋อค่ะ เข้าใจแล้ว งั้นผมพูดต่อนะ พอเห็นว่าหญิงสาวร่างอวบที่แต่งตัวเชยบรมตรงหน้า พยักหน้ารับแล้ว เจดก็เริ่มพูดต่อ รูปร่างของคุณกิ่งเรียกว่า Apple Shape ก็คือคุณมีอกเอวสะโพกใกล้เคียงกันหมด ค่อนไปทางตัวกลม แต่แขนขาก็ไม่ใหญ่ หาเสื้อผ้าใส่ไม่ยากหรอกจริงๆ แล้วก็แต่ติดที่ว่าคุณตัวไม่สูงมากด้วย เลยทำให้การใส่กระโปรงบานๆแบบนี้กลายเป็นเทอะทะน่ะ คนฟังเขาพูดอ้าปากค้าง ใบหน้ากลมพยักหน้ารับเบาๆอย่างล่องลอย เจดไม่แน่ใจนักว่าเธอเข้าใจที่เขาพูดมากน้อยแค่ไหน นี่เขาก็พยายามอธิบายไม่ให้มีการหลักการอะไรมากมายแล้วนะ แล้วยังไงดีคะ ถ้าชอบใส่กระโปรงบานก็ต้องเอาให้สั้นลงค่ะ สั้นเยอะไหมคะ ไม่ต่ำกว่าเข่า เจดตอบ เท่านี้เหรอคะ กิ่งดาวทำตาโตด้วยความตกใจ เธอก้มตัวลงเล็กน้อยเพื่อวางมือระดับหัวเข่า เอ้ยสั้นจังอะ แค่ใช้มือทาบวัดก็รู้สึกว่าสั้นมากแล้วอะ ถ้าใส่กระโปรงจริงๆ คงไม่กล้าเดินแน่ๆ ยาวกว่านินอีกนะคะ แต่คุณนินใส่แล้วน่ามอง ถ้าเป็นกิ่งคงไม่น่าดูเท่าไหร่หรอก เคยแล้วเหรอถึงพูดแบบนี้อ่ะ ยังค่ะ ก็ใช่ไหมล่ะ ไปครับเราไปหาดูก่อน ไม่ชอบก็ค่อยว่ากัน เป็นอีกครั้งที่ชายหนุ่มไม่ได้รอฟังคำตอบของกิ่งดาว เขายกแขนโอบไหล่เธอพร้อมกับคุณนินคนละข้าง ลากให้เดินตรงไปที่ร้านหนึ่งด้วยความตั้งใจ มันเป็นร้านที่ขายกระโปรงไซส์ใหญ่หลายรูปทรง ลองดูที่คุณคิดว่าชอบ แต่ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวผมบอกเอง ค่ะ กิ่งดาวยอมตอบรับ เพราะกลัวสายตาดุของเขา กลัวอีกคนจะหาว่าเรื่องมาก นินช่วย ขอบคุณนะคะ คุณนินยิ้มกว้าง ส่งไปให้เพื่อนตัวกลมเหมือนเธอ ดูออกว่ากิ่งดาวคงรู้สึกไม่ดีกับเจเท่าไหร่ ก็เล่นดุเล่นล่ากันขนาดนั้น เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงไหนเลย ไม่ต้องกลัวเจดนะคะ เวลาเขาจริงจังอาจจะดุหน่อย แต่ปกติแล้วกวนตีนมาก <laughs> มือขาวอวบทาเล็บสีสวยของคนพูดยกขึ้นมาป้องปากในตอนท้ายประโยคที่นินทาเพื่อนชายคนสนิท เราได้ยินนะ แปร่ นั่นไงมีแอบหัวเราะเดี๋ยวเถอะ เจดพูดด้วยน้ำเสียงหมั่นเคี้ยวเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะชอบใจของเพื่อนขี้อาย เขาแอบเหลือบมองเธอเพราะกับคิดว่ามีอะไรบ้างที่ต้องปรับเปลี่ยนนอกจากการแต่งตัวแล้วที่เขาทำได้ก็คงเป็นทรงผม คงต้องลากไปที่ร้านแล้วล่ะ ทั้งสามคนพากันเดินออกจากห้างค้าส่ง หลังจากที่เลือกซื้อเสื้อผ้าให้กิ่งดาวมาให้จำนวนหนึ่งเป็นชุดที่ทั้งคุณสไตลิสต์และคนใส่รับได้ไม่โป๊และก็ไม่เฉิมจนหน้าเวียนหัวนอกจากกิ่งดาวจะได้ชุดสวยๆนั่นแล้วคุณนินก็ซื้อมาหลายตัวเหมือนกัน เห็นบอกว่าชอบดีไซน์ชอบสีชอบลายชอบเยอะแยะไปหมด โดนเพื่อนสนิทอย่างเจดบ่นถึงยอมหยุด ไม่งั้นคงเหมามาหมดทั้งร้านแน่ๆ แล้วที่เจดบ่นก็ไม่ใช่อะไรหรอก เขาก็แค่หนักเพราะต้องมาช่วยคุณหนูคนน่ารักถือเนี่ยแหละ ไปกินข้าวขาหมูกัน โอ้โห ยังจำได้อีกเหรอ คุณหนูนินที่นั่งอยู่ข้างคนขับเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเหลือเชื่อเธอคิดว่าเพื่อนแค่ล้อเล่นเฉยๆไม่คิดว่าจะเอาจริงเอาจังขนาดนี้ ก็เจอยากกินจริงๆนี่แต่ว่านินจะไปเซ็นทรัลก่อนใช่ไหม ใช่ใช่ไปเอาของ คนโดนถามตอบรับเมื่อนึกขึ้นได้เธอน่ารับของที่สั่งไปวันนี้ คุณกิ่งไปด้วยกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวให้เจดพาไปส่งบ้าน คือ อย่ามาโคมาคืนเลยนะครับคุณต้องเลี้ยงข้าวผมนะครับปลอบใจอ่ะปลอบใจ จริงจังเบอร์หนามากพ่อ คนโดนเพื่อนแขวะยิ้มรับอย่างภาคภูมิใจ ตลกนะห้ามเบี้ยวด้วย ก็ได้ค่ะดีมากครับ คนทำหน้าที่ขับรถยกยิ้มพอใจ ไม่ใช่เพราะจะได้ทานข้าวฟรีแต่มีอย่างอื่นที่เขากำลังสนใจมากกว่านั้นคือการได้รู้จักตัวตนเพื่อนใหม่ที่นั่งอยู่เบาะหลังมากขึ้น ไม่รู้สิว่าเพราะอะไรเจรู้แค่ว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนคนคนนี้ให้ได้เลย เหมือนมีกลิ่นอะไรลางๆเลย อะไรอ่ะ mission สินะ กิ่งดาวมองเพื่อนทั้งสองคนคุยกันเธอไม่ค่อยเข้าใจที่ทั้งคู่พูดเท่าไหร่ และคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเธอหรอก เลยไม่ได้สนใจอะไรมากเธอเลือกที่จะสนใจเสื้อผ้าที่ซื้อมาแทน ถึงแล้วจ้าลงลงลงไปนานป้านินไม่นานหรอกแต่ไม่ยอมให้รอในรถหรอกลงมาเลยคุณกิ่งก็ด้วยค่ะ ไปเดินเป็นเพื่อนนินหน่อย คุณหนูนินส่งสายตารู้ทันไปมองเพื่อนสนิทเจ้าตัวคงจะแอบไปดูร้านทำผมตัวเองถึงได้ถามกันแบบนี้วันนี้เธอจะไม่ปล่อยให้เจดเข้าร้านหรอก ไม่งั้นจะลากตัวออกมายาก ไปกันเร็ว ครับครับคุณหนูปะไปคุณ ไปค่ะคุณกิ่ง กว่าจะออกจากรถได้ก็ชวนกันวนไปวนมาอยู่หลายรอบ คุณหนูนินเดินนำหน้าควงคู่มากับกิ่งดาว เธอไม่อยากให้เพื่อนสาวรู้สึกอึดอัดที่พามาด้วยแล้วเอาแต่คุยกับเจด อีกคนก็ยิ่งขี้เกรงใจอยู่ด้วย เธอเลยเลือกที่จะให้ความสนใจเพื่อนใหม่ก่อน ทั้งสามคนพากันไปรับของที่คุณหนูคนสวยสั่งเอาไว้ที่ร้านขายกระเป๋าแบรนด์ดัง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันเดินลงมาที่ชั้นสองของห้าง ตั้งใจว่าจะพาคุณกิ่งเปิดหูเปิดตาเสียหน่อย เพราะเมื่อกี้ที่เดินคุยกัน โจตัวเขาบอกว่าเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก ห้างใหญ่มากเลยนะคะ ใช่ค่ะ แรกๆตอนนินมาเข้าประตูนึง ไปออกอีกประตูนึง เพราะหาทางเก่าไม่เจอ <laughs> เฮ้ยงงมากเลย เรียกว่าเป็นพวกหลงทิศเถอะนิน แขวกเก่งอ่ะ คุณนินหันไปยุดจมูกใส่เพื่อนสนิทด้วยความหมั่นไส้ อีกคนนะชอบว่าเธอตลอด น่าตีจริงๆ แล้วปกติคุณกิ่งเดินห้างแถวไหนบ้างคะ โลตัสค่ะ ใกล้บ้านดี ผมก็ชอบโลตัสนะ พับกลีบสวยๆเอาไปไหว้พระไง บ้าละเอ้ย ขอโทษค่ะลืมตัว กิ่งดาวที่ลืมตัว ผู้สนิทสนมกับเพื่อนใหม่ ยกมือขึ้นไหว้ขอโทษอย่างรวดเร็ว กลัวคุณเจจะคิดว่าเธอเสียมารยาทแต่ก็ไม่เลย อีกคนกับหัวเราะชอบใจใหญ่ <laughs> เฮ้ย ไม่เห็นจะต้องขอโทษเลย เป็นตัวเองหน่อยสิคุณ เอ้ย กิ่งเจ็บนะ คนโดนหยิกแก้มร้องโวยวายด้วยความเจ็บ ไม่รู้ว่าคุณเจนนึกบ้าอะไร ถึงได้มาดึงแก้มกันจนยืด กิ่งดาวทำตาดุใส่คนตรงหน้า คิ้วบางที่วาดด้วยดินสอ เขียนคิ้วราคาไม่กี่ร้อยขมวดเข้ากันจนชิด คุณเจตนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ อย่าทำหน้าดุสิ ผมกลัวแล้วนะ กลัวจริงซะที่ไหนล่ะไอ้คนคนนี้ กิ่งดาวมองผู้ชายที่แกล้งทำตาสลด แล้วอยากจะยกมือไปข่วนหน้าให้เลือดซิบ ตั้งแต่มานี่ยังแกล้งกันไม่หยุดเลย อุ๊ย อ้าย ขอโทษค่ะ อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะแน็ก คุณนิน สองคนที่กำลังยืนเถียงกัน รีบหันไปมองตามเสียงร้องตกใจของคุณหนูนิน ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ชายหนุ่มเพื่อนสนิทไม่สบอารมณ์ขึ้นมาทันที ผู้ชายอีกคนที่เพื่อนรักของเขาเรียกไม่ใช่ใครอื่น ไอ้แน็ก หรือปิงควายที่คอยเกาะ คอยกินเลือดกินเนื้อเพื่อนเขานี่แหละ พี่แน็กรู้จักกันเหรอคะ เสียงของผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดี คนที่เดินชนคุณนินเอ่ยถามขึ้น เรียกสายตาของคนทั้งสี่คนที่เหลือให้จับจ้องไปที่เธอ คือ คนโดนถามหน้าซีดลงไปในทันที ดวงตาคู่หวานที่ใช้หลอกล่อสาวๆให้มาติดกับวางจุดโฟกัสไม่ถูก ถึงนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนคุณนินจับได้ แต่เพราะเรื่องครั้งก่อน เธอเพิ่งให้อภัยกันไม่ถึงอาทิตย์ดีเลย นี่คุณนินแฟนพี่ครับ ฮะ พี่แน็กว่ายังไงนะ ผู้หญิงคนสวยทำตาโตเบิกกว้าง ตกใจกับคำตอบของผู้ชายที่เธอเพิ่งนอนด้วย คนที่ตามจีบเธอที่ฟิตเนสอยู่หลายวัน มันบอกว่าเพื่อนผมเป็นเมียมันชัดไหมครับ เจด คุณนินหันกลับมาทำตาดุใส่เพื่อนสนิทที่พูดอะไรแบบนั้นออกมา เธอเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาจนชินชาซะแล้ว ครั้งแรกที่ตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนในตอนนี้จำได้ว่าตัวสั่นจนทำอะไรไม่ถูก น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างห้ามไม่อยู่ ครั้งที่สองที่สามก็ยังแย่พอตัวอยู่ แต่หลังจากครั้งที่สี่มาก็เริ่มรู้สึกน้อยลง คล้ายกับว่าหัวใจของเธอค่อยๆถอยห่างออกจากคนตรงหน้า แม้จะยังรัก แม้จะยังปักใจอยู่ แต่ก็สร้างภูมิคุ้มกันความเสียใจมากขึ้นเรื่อยๆ ผมอธิบายได้นะครับคุณนิน ไม่ต้องค่ะ กีวี่ว่าพี่ควรอธิบายให้กีวี่เข้าใจมากกว่าไหมคะพี่แน็ก หญิงสาวคนที่โดนหลอกไม่แพ้คนถูกตั้งให้อยู่ในฐานะแฟน ผู้หญิงรูปร่างหน้าตาสวยตรงหน้าตัวสั่นมือสั่น เดินเข้ามาดึงแน็กให้ออกห่างจากคุณนิน แต่นายแบบหนุ่มกลับฝืนตัวเองไว้ท่านยังยกแขนโอบมาที่รอบเอวคุณหนูนินคนสวยอีก แน็กไปคุยกับเธอก่อนเถอะ นินโอเคแล้ว ไม่ครับ ไม่ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับเธอแล้ว ชายหนุ่มรีบตอบกลับด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก เมื่อผู้หญิงที่เป็นเหมือนหลักประกันในชีวิตของเขาพูดด้วยเสียงเรียบนิ่ง ใบหน้าของเธอไม่แสดงออกถึงอารมณ์อะไรเลยสักนิด ไม่มีความโกรธโหยหา หรือน้อยใจเลยแม้แต่น้อย แน็กรู้ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าเธอกำลังจะหมดความอดทนกับเขาแล้ว แต่แน็กจะไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น หากว่ายังหาคนใหม่ที่ดีกว่าเธอไม่ได้ คิดเหรือว่าเขาจริงจังกับเธอ คิดเหรือว่าคนอย่างเขาจะคบกับผู้หญิงอ้วนๆคนนี้เพราะคำว่ารัก ให้ตายแล้วเกิดมายังรักไม่ลงเลย ที่แน็กยอมอยู่ด้วยทุกวันนี้เพราะสิ่งที่เธอมี เงินทอง งานที่เขาได้ทำ และคอนโดที่อยู่ทุกอย่างมาจากคุณหนูตัวอ้วนคนนี้ทั้งนั้น แล้วแน็กผู้ชายที่หวังสูง ขวนขวายหาความสุขสบายมาตั้งแต่เด็ก จะยอมปล่อยบ่อเงินบ่อทองของตัวเองไปง่ายๆได้ยังไง คุณนินผมขอโทษ มันจะไม่กะหยุด นี่ไม่อยากฟังแล้ว คุณหนูนินตวัดออกมาเสียงดังอย่างที่ไม่เคยทำ คนทำผิดสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ ก่อนจะคิดหาทางออกของเรื่องนี้ด้วยสันดานกระล่อนตอแหลของตัวเอง แน็กเป็นผู้ชายหน้าตาดี รูปร่างไม่ต้องพูดถึง เพราะเขาเป็นถึงเทรนเนอร์ และนายแบบที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง แต่ชื่อเสียงส่วนหนึ่งก็ได้มาจากผู้หญิงตัวอ้วนที่ยืนกำมือแน่นทำหน้านิ่งอยู่ตรงนี้ มองและอุบาทลูกตาชิบหาย กูอยากจะยกมือผลักให้อีอ้วนนี่หงายหลังล้มตึงไปซะ แต่ชายหนุ่มก็ทำได้แค่คิด เขาต้องอดทนข่มกลั้นความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ เขาต้องหาทางออกจากสถานการณ์ตรงหน้าก่อน ส่วนเรื่องง้อยายหมูอ้วนคนนี้ แค่เอาสักทีก็หายโกรธแล้วล่ะ <laughs> เสียนมากอะบอกเลย แต่ไม่ได้เรื่องสักนิด คิดแล้วก็อยากจะอ้วก ย้วยหน้าย้วยหลัง มันน่าเอาตรงไหนถามจริง ฮึ เริ่มแรกแน็กเลือกที่จะเค้นเสียงเย้ยหยันในลำคอก่อนจะหันไปมองหน้าไอ้ผู้ชายตัวสูงที่ปากบอกว่าเป็นเพื่อนแต่ในใจคงอยากได้เพื่อนสนิทตัวเองจะแย่เขาเคยทะเลาะกับเธอเรื่องนี้มาทีหนึ่งแล้วและครั้งนี้เขาก็จะเอามาสร้างประเด็นเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นได้อีก เพราะคุณเจสินะคุณนินถือได้เลือกที่จะไม่ฟังผม เจดเกี่ยวอะไรอ่ะ พี่แน็กมาคุยกับกีวี่ให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะกีวี่ไม่ยอมจริงๆด้วยสาวสวยที่ยังไม่ละความพยายามดึงรั้นตัวผู้ชายที่เพิ่งหลอกฟันเธอให้หันกลับมาคุยกัน แต่เขากลับยืนนิ่งไม่ขยับจนเธอเริ่มใช้กำลังทุบตี ไอ้คนชั่วไอ้สารเลวมึงหลอกกูเหรอมึงมันเหี้ยไอ้โอ้ย เฮ้ยรำคาญไอ้เหี้ยจะไปไหนก็ไป เฮ้ย แน็กเริ่มหมดความอดทนเขาเลยสะบัดแขนตัวเองอย่างแรงฟาดลงบนลำตัวหญิงสาวจนเซถอยหลังดีที่กิ่งดาวเข้าไปช่วยประคองเธอเอาไว้ทัน ไม่งั้นผู้หญิงคนนี้คงหงายหลังลงไปกองอยู่บนทางเดินแล้ว คนมองใหญ่แล้วกิ่งว่าเราออกไปจากตรงนี้ก่อนดีไหมคะกิ่งดาวเห็นท่าเริ่มไม่ดีจึงรีบพูดเตือนสติคนทั้งหมด ตอนนี้เริ่มมีสายตาหลายคู่จับจ้องมาที่กลุ่มของพวกเธอแล้ว กิ่งว่าไปหาที่นั่งคุยกันดีไหมคะส่วนคุณกลับไปก่อนเถอะค่ะ คนขี้อายออกความเห็นก่อนหันไปพูดกับผู้หญิงคนที่เธอช่วยประคองเอาไว้ สถานการณ์ตอนนี้ดูท่าจะแย่ลงเรื่อยๆ ผู้หญิงคนนี้เองก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าหากจะหาคนผิดกิ่งดาวคงตอบออกมาทันทีเลยว่าแน็ก ผู้ชายคนนี้เลวร้ายสำหรับความรู้สึกของผู้หญิงอย่างเรามากเกินไป แอบมาเที่ยวกันโดยไม่บอกผมแบบเนี้ย จะให้ผมคิดยังไงครับคุณนิน แอบไปเอากันมาหรือยังไงอะฮะสบายตัวเลยล่ะสิ แน็ก เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เจดยาคุณหนูนินรีบเอี้ยวตัวเข้ามากันเพื่อรักที่โมโหจนสบถคำหยาบเสียงดัง แต่ที่ทำแบบนั้น ก็ไม่ได้อยากปกป้องผู้ชายตรงหน้าที่พ่นคำดูถูกใส่กันหรอกนะ ไปเถอะพานินออกไปจากตรงนี้ เพียงแค่ไม่อยากให้เพื่อนรักต้องมาเสียแรงกับผู้ชายเร็วๆแบบนี้ ผู้ชายที่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดเลยสักครั้งไม่ว่าจะครั้งไหนๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คนที่ผิดก็คือผู้หญิงที่ยอมมานอนด้วยคือผู้หญิงที่โง่มาเชื่อคนอย่างแน็ก และผู้หญิงที่โง่ที่สุดก็คือเธอนั่นเองนรานิน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio